ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เป็นงานกฐิน วัดถ้ำแสงเพชรบนครับ วัดหลวงพ่อทูล จันตสันโรครับ คนหลายครับ ส่วนมากก็เป็นคนใน จังหวัดอำนาจและจังหวัดใกล้เคียงครับ
ได้ไหม วันนี้ ฟังนะพระสงฆ์จะอบรมญาติโยมจำได้ไหม จำได้ไหม ตั้งแต่วันตั้งแต่เราตั้งจิตว่าเราไปถวายผ้ากี่วัดแล้ว เออไปถวายผ้ากี่วัดแล้ว จำคำที่พระสงฆ์อบรมได้ไหม จำได้ไหม มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนอยู่ เราก็มีความเชื่อมั่นในจุดนั้นวันนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีความเชื่อวันนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน หรือวันต่อๆไป เรามีศรัทธาหรือว่าความเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือว่าเรามาทอดถวายผ้าวันนี้ก็มาบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยในฐานะมาในฐานะศิษยานุศิษย์ด้วย ในมา วันนี้ วันนี้เป็นความโชคดี เป็นความโชคดีของญาติโยม เป็นความโชคดีของญาติโยมที่รักษาธาตุขันธ์ ร่างกายพอใช้งานได้ เออพอใช้งานได้ มาทำด้วยจิตด้วยใจ เออ บุญทางตาบุญเกิดขึ้นทางตา มาเห็นพี่เห็นน้องมากมายหลายหน้าหลายตานี่ก็บุญเกิดจากทางตา บางทีบางบางครั้งได้ยินได้ฟัง บางทีบางครั้งได้ยินได้ฟัง พ่อแม่ครูอาจารย์กล่าว เอ่อ อนุโมทนากถา เอ่อเข้าจิตเข้าใจคำเล็กๆคำสั้นๆอาจจะเข้าใจความหมาย คำว่าบุญเกิดทางหู เออได้ยินได้ฟังแล้วเข้าใจในศีลธรรมแล้วก็บุญเกิดทางหู ได้มีความอิ่ม เบิกบานในจิตในใจนั้นบุญเกิดขึ้นทางใจ เออเมื่อมีใจขุ่นมัว ก็จะ จิตจะแวบไปทางคนอื่น ดังนั้นวันนี้ตั้งจิตตั้งใจดูตัวเองทำหนึ่งนะบางคนบอกลูกบอกหลานว่ายกใส่หัวแล้วก็ดูหลานได้ใส่ มันไม่ถูกนะ ยกอธิษฐาน ทำทานต้องให้จิตมุ่งหมาย นะ เป็นไง เออหันหันภาพออกเออล้มหนาล้มหนาไม่เอา อ่า พนมมือกับพระ เปิดไม้ให้หน่อยเปิดไม้ให้หน่อย ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะ บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจ เทิน
ผ้ากฐินทาน กับผ้า อานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการชัยยาพุทธญาโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินรับภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญา สาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สา ธุ อ้าวหลังจากนี้ไป ก็จะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ อาตมาขอบิณฑบาตอีกครั้งหนึ่งในการที่จะก่อนจะรับพรในภาษาบาลี วันนี้หลังจากการถวายผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วหลังจากนี้ไปขอกราบนิมนต์ พระอธิการบุญ
เห็นแต่ว่าเดือนสิบสองลมพะย่องใช่พัดนาลุ่งไปด้วยมวล พ่อสมควรหาผ่ากฐินท่านไปทอดตลอดเดือนหนึ่งคุณหาได้ตามประสงค์ ต่างกหวังเต็มที่เอาความดีบดูมินพากฐินเตรียมไว้ท่านทอดให้แก่สงฆ์ นี่คือความตั้งใจของพวกเราทั้งหลาย มันนี่เป็นสิ่งที่พวกเราได้ ตั้งความตั้งใจของพวก รอถามเกิดมาเสวยตัว พ่อแม่หาไปพ่อแม่นี่ก็เกิดมาก่อนโดนนะนี่คือบุญเก่าที่เขาเฮ็ดไว้ทำไว้แต่พบก่อนจากก่อน บางท่านบางคนเกิดมาเหมือนกันคนจนคนรวยเกิดมาคือกันฟ้าโตมาคือกัน แต่ว่าความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันเอาพวกคนเกิดมาเหมือนผ้าผ้าจะนุ่งอาหารกินแต่ละขาดแต่ละแต่ไม่ลำบากเด็กขอท่านเขากินอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นวัน มันแตกต่างกันสัตว์เป็นจังหวะ บุญนี่เป็นสิ่งที่ เฮาต้องเอาใจใส่ต้องฝักใฝ่ในการขวนขวายในโอกาสที่พวกเราทั้งหลายเมื่อได้เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาตินี่แม้ที่เกิดมามันสิมีสุขบ้างทุกข์บ้างก็เป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วทำไว้แล้วบ่สามารถที่ไปแก้ได้คือเฮาต้องเขาได้ต้องได้รับใช้เขาได้ รับผลของกรรมที่เฮาเฮ็ดไว้ตั้งแต่ภพก่อนชาติก่อนเฮาเฮ็ดดี ไว้ทำบุญไว้หลายเฮาเกิดมาก็มีแต่ความสุขความสบายมีการของทำการทำงานนี่นั่นก็สะดวกสบายเหตุการณ์เหตุงานก็ราบรื่นสินะ แม้คนบ่มีบุญบาปแม้สิ
เต อายุวันโน สุขัง ภะลังกาเลสทันติสปัญญา สมัจจรังกาเรนะทินังอริเยสุจุภูเตสุนาทิสุ วิปัสสนมนาทัสสวิปุราหนติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติวยาวัจกโรติวัง นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภากิโน ตาสมาทเทนะอภิวานาจิตโต ยะถาทินังมหาปรัง ปุญญา
แรงของกันเนาะ